ครับสวัสดีนักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ พบกับอาจารย์พัฒน์นะครับ วิชานะครับก็คือการออกแบบและพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ในขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะพัฒนาเว็บไซต์นะครับ เราจะต้องมีฐานข้อมูลนะครับ นอกเหนือจากการมีฐานข้อมูลแล้ว ถ้าเราไม่ติดตั้งระบบนะครับ เราจะเชื่อมต่อฐานข้อมูลลงในโปรแกรม Dreamweaver ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเชื่อมฐานข้อมูล แล้วก็ติดตั้งฐานข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน ก่อนที่จะมีโปรแกรมในส่วนของ Dreamweaver ขั้นตอนแรกเราต้องติดตั้งโปรแกรมนะครับ AppServ ขึ้นมาก่อน ขั้นตอนต่อมานะครับ ถ้านักศึกษาติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นักศึกษาไปที่ช่องนะครับเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า localhost นะลงไปนะครับ เมื่อพิมพ์ localhost ลงไปแล้วนะครับ จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ พอถึงหน้านี้คือแล้วนะครับ ให้นักศึกษาไปคลิกที่ พี เอช พี MyAdmin Database นะครับ เพื่อสร้างฐาน Database หรือว่าสร้างฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ ให้นักศึกษาเอาเมาส์ไปคลิกได้เลยนะครับอ่ะเมื่อเอาเมาส์ไปคลิกเรียบร้อยแล้วนะครับ จะปรากฏหน้าให้ใส่ช่อง user และช่อง password นะครับ ในส่วนของ username นะครับตายตัวเลยนะครับก็คือ root นะครับ และในช่องของ password ช่อง password นี้จะกำหนดตัวอักษรเป็นเก้าเป็นเป็น แปด ตัวอักษรนะครับ จะกำหนดเป็น แปด ตัวอักษร ขึ้นอยู่กับนักศึกษาตอนติดตั้งระบบว่า password ไว้ว่าอะไรนะครับอตั้งค่า password ไว้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เสร็จแล้วนะครับ username ได้แล้ว password ได้แล้วเราก็กด go นะครับ เมื่อกด go เรียบร้อยแล้วนะครับ จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะครับ หน้านี้ก็คือหน้าการสร้างฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา เมื่อได้หน้านี้แล้วนะครับ ให้นักศึกษาเอาเมาส์ไปคลิกที่ new นะครับ เสร็จหน้านี้นะครับ มันถามว่าให้ตั้งค่าฐานข้อมูลก็คือ database name เราจะตั้งชื่อฐานข้อมูลไว้ว่า admin นะครับ admin <coughs> admin นะครับ จากนั้นอเลือกนามสกุลเลือกข้างหลังของมันนะครับ ให้เป็น unit แปด นะครับ unit แปด general อ่ะ unit แปด general ซี ไอ จากนั้นกดโอเค เมื่อเรากดเรียบร้อยแล้ว เราได้ฐานข้อมูลที่ชื่อ admin เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาตั้งค่าในส่วนของ table ในส่วนของ table นะครับ จะกำหนดชื่อ table ว่าอะไรนะครับ ในณที่นี้อจะทำระบบ login นะครับ อก็จะใส่ชื่อตารางว่า login นะครับ login อ่าอเปลี่ยนเป็น to แล้วกัน to login to underscore login จากนั้นนะครับ underscore ไม่ได้เนาะอ่ะ to login อ่ะอเปลี่ยนเป็น login ก็ได้เพราะว่ามันไม่ให้ to login อ่ะ อใส่เป็น login นะครับ แล้วอก็จะสร้างคอลัมน์ไว้ที่ สี่ คอลัมน์นะครับ กำหนดคอลัมน์ที่ สี่ คอลัมน์แล้วกด go นะครับ กด go เสร็จในหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นให้เราสร้างตารางนะครับ ในส่วนของ table ที่อยู่ชื่อ table ว่า name name table ก็คือ login นั่นเองนะครับ ต่อมา name ช่องแรกนะครับ อจะใส่ ไอ ดี นะครับ ต่อมา name ช่องที่สองนะครับ อจะใส่ name นะครับ ต่อมา name ช่องที่สาม อจะใส่ username U S E R user name นะครับ ต่อมาช่องที่สี่นะครับ อจะใส่ password นะครับ อจะใส่ password ต่อมาเรามาดูในช่อง ไอ ดี ไอ ดี นะครับ int คือตัวเลขคือค่าจำนวนเต็มนะครับ ให้เราใส่ int นะครับ username เป็นวาชานะครับ password ให้กำหนดเป็นวาชานะครับ จากนั้นเรากำหนดตัวอักษรนะครับ ให้กำหนด ไอ ดี ตัวอักษรเป็น สาม นะครับ name กำหนดตัวอักษรเป็น ยี่สิบ นะครับ username กำหนดตัวอักษรเป็น ยี่สิบ นะครับ password กำหนดตัวอักษรเป็น ยี่สิบ นะครับ จากนั้นเรามาดูในช่องแรก ช่องแรกก็คือ ไอ ดี นะครับ ช่อง ไอ ดี นี้เราจะกำหนดให้มันเป็น primary key นะครับ เราก็ไปที่ index นะครับ เลือกเป็น primary key จากนั้นกด go นะครับ อย่าลืมติ๊ก เอ ไอ ให้มันด้วยนะครับ โดยการคีย์รันอัตโนมัติเนาะอ่ะตอนนี้ก็คือเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราได้ชื่อของตารางเรียบร้อยแล้วก็คือมี ไอ ดี มี name มี username แล้วก็มี password เสร็จแล้วเรากด save เลยนะครับ เสร็จแล้วกด save อ่าพอได้ save เรียบร้อยแล้วนะครับ นักศึกษาสังเกตว่า ไอ ดี มันจะขึ้นรูปกุญแจให้ แสดงว่ามันเป็น primary key ให้เรานะครับ โดยในตารางนี้จะมี ไอ ดี มี name มี username แล้วก็มี password นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะสร้างในส่วนของ insert เข้าไปนะครับ โดยการเอาเมาส์ไปคลิกที่ insert นะครับ หรือว่านักศึกษาคนไหนที่ใช้เวอร์ชันภาษาไทย ในส่วนนี้จะเป็นคำว่าแทรกนะครับ ให้นักศึกษาคลิกเข้าได้เลยนะครับ เมื่อคลิกเสร็จแล้วจะปรากฏหน้านี้ขึ้นมา คือหน้า insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ คือหน้า insert ข้อมูลนะครับ ช่องแรก ไอ ดี ไอ ดี นี้เราคือเราไม่ต้องใส่ตัวเลขนะ เพราะว่าเรากำหนดให้มันเป็น primary key ตั้งแต่ตอนแรก เราก็เลยไม่ต้องใส่นะครับ ในช่องที่ สอง name นะครับอจะกำหนดไว้เป็นชื่อและกัน C H A I Y A P H A T นะครับ C H A I Y A P H A T ชัยยะ C S A N G W A N W O N G นะครับ ต่อมา user อ๋อ มัน ยี่สิบ ตัว มันเกิน ยี่สิบ อ่ะ อันนี้แหละชัยพัฒน์ต่อมา user นะครับอตั้งไว้เป็นตัว T U A นะครับ password อกำหนดให้นะครับ จากนั้นอก็กด go เรียบร้อย โอเค อยู่ในฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วกลับมาดูที่ login นะครับ เอาเมาส์ไปคลิกที่ตารางของ login ได้เลยนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมา หนึ่ง ข้อมูล โดยมี I D มี name มี username มี password นะครับ นี่คือวิธีการสร้างฐานข้อมูล ก่อนเริ่มต้นที่เราจะเอาฐานข้อมูลนี้ไปลงในส่วนของ login ในโปรแกรมของ Adobe Dreamweaver ซี เอส หก นะครับ ในคลิปนี้นะครับอก็สอนสร้างฐานข้อมูลเพื่อจะไปเชื่อมต่อกับ ซี เอส หก แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาจะต้องมี